ลูกค้าโอนได้ไหมพ่อค้าไม่มีตังค์ทอน697ครับ โอเค 697ทอน703 บาท
ของพี่เหรอคะ
ครับ 70ใช่ไหมครับ
ค่ะ ชิมเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้ชิม ลูกค้าชิมเลยก็ได้เดี๋ยวแม่ค้าให้ชิม ลูกค้าได้ยินที่แม่ค้าพูดไหม
ได้ยินแต่ว่ามันแข็ง
ลูกค้าลองชิมดูจะได้บอกพ่อค้าถูกนะว่าเอานิ่มกว่านี้หรืออะไร
ใช่
ครับผม
จะได้ไม่ต้องแกะต่อ
ได้
ได้นะคะค่ะ
มันกรอบนอกนุ่มในครับ
ได้ไหมคะแกะต่อนะ
นี่จ่ายแล้ว
แต่อากาศมันร้อนนะลูกค้าเย็นๆมันก็มีสุกขึ้นนะคะ
73ครับ73ทำแบบไหนดีครับ เอาไปวางไว้ก็สุก
ค่ะสุกขึ้นค่ะมันร้อนค่ะพี่ปกติข้างในมันก็สุกแล้ว
ข้างนอกมันจะแข็งใช่ไหมครับเมื่อกี้
ค่ะ
กดไม่ลง
อ๋อกดไม่ลงแต่ข้างในมันนิ่มใช่ไหมครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับเนี่ย แบบเนี้ย
เนี่ยข้างในเหมือนข้างนอกมันแข็งเลยแต่ข้างในมันสุกแล้ว มันสุกจากข้างในออกมาข้างนอก
ใช่ บางทีเรา ไม่ค่อยรู้นะต้องเชื่อ แม่ค้านะครับผม เขาขายทุกวัน
สองลูกนะคะสองลูกหน่อย
ได้ครับ
ทีนี้ก็จัดไป2ลูก
แกะเสร็จก่อนแจ้งลูกค้านะ
4 โล 7ครับผม หนึ่งลูกพอไหมครับ คิวที่ 4 โล ครับผม แป๊บนึงนะครับ 1,479 บาท 1479นะครับผม
เข้าแล้วค่ะลูกค้าขอบคุณนะคะ ของพี่หน่อยเท่าไหร่นะ เออจะจับบอยจับไปไหน ลูกค้ามา อ๋อลูกค้ามาแล้วสองลูก 69จ้าจ้าสักครู่นะคะเดี๋ยวพ่อค้ามาบวกให้พ่อค้าบวกให้หน่อยค่ะ
1,683 บาทครับที่74ครับ
มาแล้วไลน์แมนมาแล้วครับ
อุ้ยลูก
สองรอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอฟัง
ครับ
แบบไหนครับ
ก็ให้ขีดนะพี่หน่อย
นอกใน
โอ้โหสองลูกครับ
1683เข้าแล้วค่ะลูกค้า
เอาแล้วเรียบร้อยครับสองลูก
นี่นะครับจ้าจ้า
สองลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สองลูกใหญ่ๆไปเลยนะครับ มาดูลูกนี้ต่อนะครับ
จับไหนจับไหนเอาออกมาสิบาทมือ
<laughs> นิ้วหายนะครับ
เออแต่มีดมามือมาลงมีด เหนียว เหนียวแล้วไปใส่น้ำเหนียว ใส่น้ำกับเก่า ผมก็เลยไป
วันนี้ส่งไลน์แมนนะพ่อค้าจีแม่ค้ากรีดไปให้เลย
ได้ เขาไม่ได้ให้ดึงออกมาเป็นชิ้นใช่ไหม ป้าชอบแกะเองจัดไปเลยพ่อค้าคุณรอ
กวาดลงใส่ถัง
71หนึ่งลูกนะจ๊ะ
สองลูกครับ
สองลูกครับ
สองลูกเนาะ
ถ้านิ่มมากก็เปียกถ้าแข็งมากก็เปียก
อ่า นี่ถ้านี่มากก็เปีย
วันนี้ได้มาเข้าคิวเหรอวันนี้
ใช่
ใช่วันนี้มาเข้าคิว
ใช่ ลูกค้าบอกรอบที่ห้าแล้วไง <laughs> กินร้านไหนก็ไม่สู้ร้านเจ๊อ้อม
ใช่
ลูกค้าบอกนะผม
ลูกค้าดั้งเดิมนะพี่
เลือก ได้ใช่ ลูกค้าประจำ
รีวิวหน่อยนะลูกค้าดั้งเดิม
เออโอเค
ครับผม
ได้
สวยมากครับอื้อหือ
ลูกค้าดั้งเดิมชินแล้ว ลูกค้าใหม่ๆเขายังไม่ชินนะเขาหาว่าถ่ายแต่รูปอยู่นั่นแหละ
ครับ อื้อหือ
เปิดตาเลย
ใช่ครับ มันต้องเลือกลูกกลมๆใช่ไหมพี่ <laughs> เทคนิค
ตัวเนี้ยเปิด
ใช่ไหมครับอืมต้องดูแบบนี้
ได้คิดว่าตา ถี่ๆเล็กๆแบบ
อ๋อครับ
ถ้าตาหนาๆใหญ่ๆอะ
ครับอืม คล้ายๆน้อยหน่าอย่างนี้นะ
ใช่
<laughs> คล้ายๆน้อยหน่า
ครับพี่หน่อย
เลิกคืนปลาละอูแล้วเอาทุเรียนนี่แหละ สั่งปลาละอูไป20
อ๋อ
โล
สั่งไปเลยสั่งไปเลยพี่หน่อยยุ่งอยู่
มันอร่อยไหมครับปลาละอู
เนื้อ ครับน่ารัก
อ๋อ
เส้น
อ๋อครับ
แต่
หลัง
มันเสียง ครับเนื้อไง
ครับอืมใช่ใช่
เรามาที่เราเนื้อดีกว่า
ก็มากินที่ร้านเรากินประจำดีกว่าใช่ไหมครับอืมขอบคุณมากครับ ชิมก่อนเลยไหม
เอาอีกอ่ะ
<laughs> ครับเอาอย่าง
ปูนสี่ถุงกันนะพี่หน่อย เอามาสองลูกไหม เยอะที่เท่าไหร่นะ
71ครับ
71ครับ 71
อืมใช่ใช่ลูกนี้ก็สวยเหมือนกันนะสวยทั้งสองลูกเลย นี่พี่เขาคอทุเรียนจริงนะเลือกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไซส์ใหญ่เอาไซส์ประมาณนี้ เน้นที่พูใหญ่ๆครับ
ใช่ คุยอ่ะ
<laughs> เน้นที่พูใหญ่ๆ ใช่ อืม อันนี้จะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะเนี่ยดูลักษณะทรงแล้ว กินวันพรุ่งนี้น่าอร่อย รู้
แช่เย็นไว้
ใช่ครับ
ใส่ของแช่เย็นไว้
ใช่ครับ อ๋อ
เลิกงานมากินได้เลย
ครับผม
ไม่สุกจังลูกสองครับ ลูกละ500 กว่าบาท600เองเหรอพี่ ถูกเนาะ
โอ้ กลางวันมาซื้อสองลูกหมด
ก็ราคานี้เลย
ครับ
คนขายก็บอกถูกใช่ไหม
ครับ ลูกค้าบอกเอาวันนี้กินลูกย่อมๆก่อน
122 บาทครับ
เนื้อสวย
612กับ
1,122
510ครับผม 1,122 บาท
โอ้ไม่เด็ด
อันเรียนเจ้าสวัสดีครับ อยู่ ตรง ซอยบางฟ้า43ครับ
ลูกค้าจะมาเหรอถามลูกค้าด้วยนะบอกลูกค้าว่าหมดแล้วนะ
อยู่ตรงตลาดนัดเรือบินครับลูกค้าอยู่ไหนครับ หมดแล้วนะครับลูกค้าวันนี้ ใช่ครับ
ขายดีจริง
ครับผม
ลูกนี้3 โล
ๆ เรียบร้อย
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณนะครับ อื้อหือ
อ่านหน่อยเร็วอ่าน
72ครับ กิโลหนึ่งครับ
โอ้โห
697ครับจ่ายแล้วครับ
โอ้จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วครับ
จะให้มินทำรถ ไม่ไหมหรือจะให้รถไปรับก่อน สุกหอมยั่วๆเลยนะ
ลูกเล็กมีไหมพ่อค้าลูกเล็กเหลือไหม
ลูกเล็กก็พอมีอยู่ครับ
อ๋อลูกเล็กมีอยู่ลูกค้า
พอมีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเนื้อมันจะได้ไหม
ลองสามลูก
คุณเนื้อถูกใจเราไหมครับ โอ้โห คู่นี้ สุกกำลังกินเลยนะครับ เวลาการปอกไม่ธรรมดาครับเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินทุเรียนหมอนทองครับผม ราคาขาย170 บาทนะครับวันนี้วันที่ถ่ายคลิปนะโอ้โหดู
คุณนายส่งลูกค้านอนนี่จ่ายแล้ว
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ